เอาแล้วครับเป็นปี๊บครับ ปี๊บครับเป็นขนมปี๊บหรือเปล่า เป็นขนมปี๊บหรือเปล่าครับ นี่นะครับ มาแล้วครับพัสดุกล่องใหญ่มากๆนะครับวันนี้ก็มาช่วงบ่ายๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ชี้ขึ้น ชี้ขึ้น ด้านบน เอาแล้วเอานี้ด้านบนแสดงว่าผิดนะครับแสดงว่าผิดต้องวางแบบนี้นะครับ โอเคลุยเลย แกะไงเนี่ย แกะด้านนี้แล้วกันนะครับ แกะด้านนี้ ให้ทายครับว่าคืออะไรครับ ขนมปี๊บแน่นอนใช่ไหมครับนี่นะครับขนมปี๊บนะครับ นี่เป็นปี๊บเปล่าๆนะครับ นี่เป็นปี๊บเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปี๊บเปล่าๆนะครับ เอ๊ะแล้วผมจะสั่งมาทำไมนะ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้า นี่เลยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ พอจะทราบไหมครับว่าคืออะไร สิ่งนี้ก็คือ มีที่หยอดเหรียญด้วยนะครับที่หยอดเหรียญ นี่ แล้วก็นี่นะครับ สิ่งนี้ก็คือเป็น ที่หยอดเหรียญนะครับเป็นโรตีสายไหมนั่นเองนะครับเป็นแบบโบราณนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เปิดพร้อมกันเลย นี่ครับ นี่ ครับใกล้ๆเลยนะครับ เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับเป็นคำว่าย้อนวันวานนะครับนี่ย้อนวันวานแล้วก็มีชื่อร้านนะครับเป็นร้านบ้านๆนะครับก๋วยเตี๋ยว นะครับชามกะลาแอดบางบ่อนะครับก็จะมีเลขตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูแล้วกันนะครับว่า จะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราเริ่มจากเหรียญนะครับนี่นะครับขอเป็นเหรียญ 5แล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะดังได้นะครับ เมื่อเราเปิดดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จะมีวงจรอยู่นะครับ มีระบบวงจรอยู่แล้วก็มีด้านนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องเสียบ power bank นะครับ ซึ่ง power bank นะครับ เราเตรียมมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เตรียมมาแล้วเมื่อเช้านี้เองนะครับ อ่ะลองดูครับ เสียบเข้าไป นะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว ถ้าปิดลงมานะครับ นี่มีเข็มไม่มีเข็มหยุดอะไรเนี่ย อ่ะลองดูแล้วครับ แล้วก็ลองใส่ไปนะครับ ติดไหม โอ้ ได้2อันเลยนะครับ2อันเลยนะครับ ลองดู ครั้งต่อไปครับ โอ้2อันอีกแล้วนะครับ ครั้งต่อไป เร็วขึ้นอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวจะตั้งหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาตั้งใหม่ว่าจะได้เท่าไหร่ดีนะครับสำหรับตรงกลางนะครับ อาจจะเป็น 5 อันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที อันนี้ น่าจะเป็นเลข1นะ นานๆทีจะได้1นะครับ ลองดูอีกสิว่าจะได้เลข3หรือเปล่านะครับ ได้1นะครับ รอบนี้ได้1โอ้อันนี้ตรงกลางอีกแล้วนะครับ โอ้อันนี้ได้3เลยนะครับ อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าไม่มีการล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบฟรีสไตล์เลยนะครับ อยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นนะครับ นะ ไม่น่าจะมีการล็อกนะครับ ลองดูครับถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นไงบ้าง เลื่อนมานะครับ ลองเลื่อนมานะครับ ลองดู อ้าว อ๋อ เข็มจะไม่ไป อันนี้คือเปิดเฉพาะเพลงนะครับ โอเค เปิดเฉพาะเพลง อ๋อ ไว้สำหรับ น่าจะไว้สำหรับเวลาไปขายนะครับ ปั่นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ นะครับ แล้วเปิดเพลงเฉยๆ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง อ๋อ เข้าใจแล้วนะครับ เยี่ยมเลย อ่ะ ขออีกครั้งนะครับ รอบนี้ขอให้โดนตรงป้ายแล้วกันนะครับ ตรงป้ายเลย ได้เลข2นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอรีวิวนะครับเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ ชุดเครื่องนะครับหยอดเหรียญเป็นโรตีสายไหมโบราณนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปี๊บ2ปี๊บไว้สำหรับใส่นะครับโรตีกับสายไหมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันนะครับในคลิปต่อไปเป็นอย่างไรไว้รอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ